Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. อ้าว ไวๆ Happy birthday to you. เอ้า โอ้ Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. น้องอิงอวยพรกัน ไม่ ตบมือ ตบมือ
ตบมือหน่อย อ้าว ให้พี่อองดึงป้ายหน่อย เอาป้าย Happy Birthday ออก
กี่ขวบแล้วคะ
ช้าๆ ช้าๆ ช้าๆ
อุ๊ย
อุ๊ย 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 ช้าๆ สิ ดึงช้าๆ
โอ้ย แม่ให้เท่าไหร่เนี่ย โอ้โห
แม่และย่า
อ๋อ ย่าเหรอ
แม่ด้วยจ้า พี่อ้อนด้วย
โอ้ย โอ้ย โอ้โห
ดี
โอ้โห
โอ้ย
โอ้ เอา เอ้ย มันเค้กแบบไหนเนี่ย ไม่เคยเห็นเลย
เอาแม่ใส่
โอ้ น้องออง
อุ้ย ถูกใจไหมจ้านี่
กี่ร้อยนี่
โอ้ อยากได้ไหม
อ่ะ
ย่าเนี่ย ย่า
ขอให้ป๊าป๊าจะได้ดีๆ กับไอ้เบอร์ให้น้อง
โอเค ขอให้พี่อองสุขภาพแข็งแรง
ให้เอาสุขภาพร่างกายแข็งแรง
โอ้
เขาเข้าใจทำ
ย่าอวยพรหลานดิ ได้ปิดคลิป
ให้เจ็บให้ไข้ เออ ให้หายไอไวๆ